บอสพอลขอความร่วมมือชาวดิไอคอนที่ยังรักและเชื่อมั่นในบริษัท งดตอบโต้ด้วยอารมณ์ ลั่นความถูกต้องจะคุ้มครองเรา เรียกว่าเดือดกันกลางโซเชียลเลยทีเดียวครับ เมื่อหนุ่มกรรชัยได้ออกมาโพสต์ หลังมีแชทไลน์กลุ่มโค้ชและลูกข่ายของทีมดิไอคอนหลุดออกมา ซึ่งก็พูดกันในทำนองที่ว่าไม่อยากให้ทางทีมนั้นไปออกรายการโหนกระแสเดี๋ยวเรตติ้งของรายการจะพุ่งทำเอาหนุ่มกรรชัยถึงกับของขึ้นออกมาฟาดแรงจนเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันเป็นอย่างมากเลยทีเดียวล่าสุดบอสพอล นายวรัตน์พลวรัทวรกุล ผู้บริหารของ ดิไอคอนกรุ๊ป ได้ออกมาโพสต์เตือนชาว ดิไอคอน ในเรื่องนี้ครับ โดยบอสพอลได้ออกมาโพสต์ว่าเมื่อวานนี้ผมได้เข้าสู่กระบวนการยุติธรรม โดยการไปให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่ตำรวจเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ในขณะนี้มีข้อมูลข่าวสารต่างๆบนโลกโซเชียลเป็นจำนวนมาก ซึ่งมีทั้งเรื่องที่เป็นความจริงแค่บางส่วน แต่หลายข้อมูลเป็นข้อมูลที่ไม่ใช่ข้อเท็จจริงและคลาดเคลื่อนจากความเป็นจริงไปไกลผมขอความร่วมมือจากพี่น้องดิไอคอนทุกท่านที่ยังรักและเชื่อมั่นในบริษัท หลายคนยังคงมุ่งมั่นที่จะดำเนินธุรกิจขายสินค้าต่อไป ไม่แปลกเลยเมื่อท่านได้เห็นข่าวสารหรือข้อมูลที่ไม่เป็นความจริง ที่ถูกแชร์โดยสื่อต่างๆ อาจทำให้ทุกท่านรู้สึกไม่สบายใจ และมีความต้องการที่จะตอบโต้หรือชี้แจง และแสดงความคิดเห็นในอีกแง่มุมหนึ่ง แต่อย่างไรก็ตามผมขอความร่วมมือจากทุกท่าน ไม่ตอบโต้ด้วยอารมณ์ หลีกเลี่ยงการคอมเมนต์ที่พาดพิงหรือกระทบกระเทียบผู้อื่น หรือกล่าวถึงใครในทางที่ไม่ดี เราควรดำเนินการทุกอย่างด้วยความสุภาพ และอยู่ในกรอบที่เหมาะสมครับ ผมยังเชื่ออยู่เสมอว่าความถูกต้องจะคุ้มครองเรา บอสพอล